โครงการปั่นเยี่ยมบ้าน ปั่นน้ำใจ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เป็นกิจกรรมที่มีจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2558 โดยความตั้งใจของนายกฤษณุ เหลืองพิบูลกิจ นายอำเภอรัตนบุรีในขณะนั้น และนายสมชายรักไทย สาธารณสุขอำเภอรัตนบุรี ได้ปั่นจักรยานเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในเขตพื้นที่อำเภอรัตนบุรี ตลอดระยะเวลาที่ท่านปฏิบัติราชการ โครงการปั่นเยี่ยมบ้าน ปั่นน้ำใจ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เป็นกิจกรรมที่มีจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2558 โดยความตั้งใจของนายกฤษณุ เหลืองพิบูลกิจ นายอำเภอรัตนบุรีในขณะนั้น และนายสมชายรักไทย สาธารณสุขอำเภอรัตนบุรี ได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในเขตพื้นที่อำเภอรัตนบุรี ตลอดระยะเวลาที่ท่านปฏิบัติราชการ พร้อมภาคีเครือข่าย กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี ผู้นำชุมชน อบต. กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จวบจนท่านทั้งสองได้ย้ายมาปฏิบัติราชการ ณ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จึงได้มีการสานต่อโครงการนี้ โดยมีการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายปั่นเยี่ยมบ้านให้ครบทั้ง 5 กลุ่มวัย คือ กลุ่มแม่และเด็ก กลุ่มวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน และผู้สูงอายุ วัตถุประสงค์ ส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่บุคลากรสาธารณสุขและประชาชน เพื่อดูแลติดตามเยี่ยมบ้านให้ได้มาตรฐานคุณภาพการบริการโดยทีมสหวิชาชีพ เพื่อการดูแลมิติทางด้านเศรษฐกิจ สังคม โดยหน่วยงานภาครัฐ และภาคีต่างๆ ในชุมชน ให้แก่ผู้ป่วยและผู้ดูแล การดำเนินงาน ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมปั่นเยี่ยมบ้าน และระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วย คัดเลือกเป้าหมายในการปั่นเยี่ยมบ้าน การคัดเลือกผู้ป่วยโดยทีมสหวิชาชีพ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่ง กำหนดปฏิทินการปั่นเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเดือนละ 2 ราย ในวันพุธสัปดาห์ที่ 3 และ 4 ของทุกเดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น บุคลากรสาธารณสุข เจ้าหน้าที่จากส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละครั้งจำนวน 70-200 คน สร้างเสริมสุขภาพจากการปั่นจักรยาน จำนวนผู้ป่วยได้รับการเยี่ยมดูแลต่อเนื่อง โดยทีมสหวิชาชีพจำนวน 18 คน ระดมทุนจากภาคีเครือข่าย สนับสนุนการดำรงชีพให้แก่ผู้ป่วย งบประมาณสนับสนุนจากท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ 20,000 บาท เพื่อสร้างห้องสุขาให้แก่ผู้ป่วย ตำบลตั้งใจ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ มอบสิ่งของอุปโภคและบริโภคให้แก่ผู้ป่วยทุกราย ได้รับเงินบริจาครวม 156,223 บาท พร้อมสิ่งของเพื่อการอุปโภคบริโภค ได้เกิดการประสานการดูแลช่วยเหลือต่อเนื่อง ผู้พิการได้รับการขึ้นทะเบียน